สวัสดีครับลูกค้าครับอ่าวันนี้ผมพามาชมรถที่ ปรีชาเจริญยนต์สาขาวารินชำราบนะครับครับวันนี้ผมจะพามาชมสต็อกรถในปรีชาเจริญยนต์สาขาวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับ ว่ามีคันไหนกันบ้างนะครับ กระบะผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทก็มีนะครับผมอ่าครับมาชมคันแรกครับเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้สีเทาเดิมจากโรงงานสี่ประตูนะคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับผมคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดคันนี้อ่าคันนี้ครับภายในก็เป็นคุมโทนสีดำนะครับผม อ่าคันนี้ครับห้องโดยสารสวยนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่ามาดูห้องเครื่องนะ มาดูห้องเครื่องนะครับผม อ่าห้องเครื่องครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมอ่าสีเทาเดิมจากโรงงานได้แม็กได้ยางเรียบร้อยนะครับอ่ามาดูคันต่อมานะครับเป็น Isuzu All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้คันนี้ยังใหม่ๆเลย ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมคันนี้ได้แม็กได้ยางให้เรียบร้อยนะครับผม สีเทาเดิมจากโรงงานปี ยี่สิบสอง ราคา สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับแปดสิบสี่งวดเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรนะครับผม อ่าภายในเป็นคุมโทนสีดำนะมีวัดบูธดิฟฟี่ให้ด้วยนะ คันนี้ อ่าคันนี้ครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญา เอาไปเลยครับสีเทาเดิมๆสวยๆเลยได้แม็กเรียบร้อยนะครับผมแต่งให้เรียบร้อย อ่ามาดูครับคันที่สามเป็นรีโวสีขาวแคปคันนี้ อ่าคันนี้แคปนะครับรีโวสีขาวแคปคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E นะครับเป็นแคปนะครับภายในนะครับภายในเป็นโทนสีดำนะ เป็นโทนสีดำนะครับผมคันนี้ อ่า อันนี้ได้เกียร์ เกียร์ห้าสปีดนะคันนี้ คุมโทนสีดำนะครับได้เบาะหนังด้วยคันนี้ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโล มาดูห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่อง ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทงวด เจ็ดพันสาม ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวดได้แม็กได้ยางเหมือนกันนะคันนี้แต่งให้เรียบร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E ราคา สามแสน ราคา สามแสนแป ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด อ่ามาดูรีโวคันต่อมาครับ เป็นสีดำแคปนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้เหมือนกัน รีโวคันนี้สีดำปี สองพันสิบหก ตัว E ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรีโวมาแล้วครับรีโว สามแสน นิดนิดเองนะครับผมผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดสำหรับรีโวสีดำคันนี้ เกียร์ห้าสปีดนะครับผมเลขไมล์แสนสี่กว่ากิโลนะคันนี้ เลขไมล์แสนสี่กว่ากิโลคันนี้ มาดูห้องเครื่องครับห้องเครื่อง อ่า ห้องเครื่องนะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัว E ปี สองพัน คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด อ่ามาดูสีขาวคันนี้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะตัวนี้ Revo Z Z Revo Z Edition คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นสามพัน ห้าร้อยสิบสามกิโล อ่าคันนี้เลขไมล์สองหมื่นกว่ากิโลเองนะครับ เลขไมล์น้อยมากเปิดแคปได้ภายในสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่ อ่าคันนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้สีขาวคันนี้ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เหมือนกันห้องเครื่องสวยกริบ ขาวเดิมจากโรงงาน อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรหน้าหมูป่าหรือเปล่าเนี่ย พวกตัวใหม่เขาจะเรียกหน้าหมูป่านะครับคันพวกรีโวโฉมใหม่นะครับ อ่ามาดู วีโก้แชมป์คันนี้บ้างครับ สีเทานะครับ ปี สองพัน สิบสาม นะคันนี้ รีโวตัว G ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม คันนี้เป็นวีโก้แชมป์ ตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับผม อ่า ภายในเป็นโทนสีครีมนะ คันนี้กระจกไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ เป็นกระจกไฟฟ้าเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีม ปี สองพันสิบสาม ตัว G ได้ตัวท็อปนะครับ คันนี้รีโวคันนี้ได้ตัวท็อปครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับผม อ่า มาดูกันบ้างครับ คันนี้เป็น All New สีขาวนะคันนี้ All New สีขาวแคปเปิดได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมคันนี้ อ่า ตัวนี้เป็นโทนสีดำนะครับ คันนี้ All New คันนี้เปิดแคปได้โทนสีดำปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะครับผม แปดสิบสี่ งวด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคันนี้ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่า สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ อ่า น็อตยังไม่ขยับเลยนะ อ่า พวกสติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบเลยนะครับผม สีสีจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยครับ คันนี้สีขาวเดิมจากโรงงาน คันนี้ลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับผมราคา สี่แสนเก้าหมื่น โอ้ สี่แสน พูดผิด สี่แสนเก้าพัน ครับผม คันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาท อ่า มาดูครับ คันนี้เป็นไททัน ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด คันนี้ก็ได้แม็กได้ยางเหมือนกันนะครับผม จัดทรงให้เรียบร้อย คันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับผม มิตซูไททัน จี แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองพันห้า ดี ดี ไอ Turbo common rail นะ ตัวนี้ เป็นเครื่อง common rail ครับผม ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม แปดสิบสี่ งวด เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับผม กับคันนี้เปิดแคปได้เหมือนกัน มาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นโทนสีขาวเหมือนกันนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงยังไม่ถอดเลยนะครับ เครื่อง สองพันห้า ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับสำหรับ มิตซูไททัน จี แอล เอ็กซ์ สีขาวคันนี้ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ อ่าครับ อ่า มาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับ อ่า มาพบกับรถเก๋งนะครับ โตโยต้ายาริสคันนี้นะครับ เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ ได้แม็กได้ยางให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบห้า ผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะ ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะ ตัว E ครับ ยาริส ปี สองพันสิบห้า ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับยาริสคันนี้ อ่า ยาริสคันนี้ครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม อ่า เลขไมล์จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้ มาดูห้องเครื่องกันนะ อ่า ห้องเครื่องครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นโตโยต้ายาริส ห้า ประตู ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด อ่า ครับ ยาริสคันนี้สวยๆเลย งวด ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับ รถเก๋งครับ อ่า ครับ มาดูกับ Honda Jazz จี เค กันบ้าง อ่า ตัวนี้เป็นสีดำ ได้สเกิร์ต ได้แม็ก ได้ยาง ชุดแต่งครบ อ่า มีสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อย สปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ Jazz จี เค คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปี สองพันสิบห้า ผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับผม Jazz จี เค คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลนะ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับแจ๊สคันนี้ อ่าสีดำภายในสีดำ รถสวยๆเลยนะครับผม มาดูห้องเครื่องห้องเครื่องเดิมนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลย อ่าน็อตไม่ถอดนะโครงสร้างเดิมติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะ อ่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะแจ๊สคันนี้แจ๊ส จี เค ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดแจ๊ส จี เค อ่ามาดูกับ Honda City กันบ้างนะครับ Honda City ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้สีขาวเดิม นะครับผมมีสเกิร์ตให้เรียบร้อยคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับงวด สี่พันแปดร้อย บาท อ่าเป็น Honda City สี่ประตูนะครับผมงวดไม่แพงนะรถเก๋ง ซีดานงวดไม่แพงนะสี่ประตู อ่ามาดูภายในครับภายในเป็นสี ครีมครีมเทาๆนะ ตัดด้วยสีดำเกียร์ออโต้เลขไมล์อยู่ที่แสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลเองนะครับผมอ่าได้เกียร์ออโต้เลขไมล์ก็ไม่เยอะ อ่าครับผมมาดูห้องเครื่องนะ อ่าครับ Honda City ตัวนี้เครื่องพันห้านะครับผม อ่าเป็นเครื่อง วีเทค เรียบร้อยแล้วครับโครงสร้างเดิมนะ สติ๊กเกอร์ของโรงงานยังอยู่ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับผม อ่าครับ Honda City คันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สี่พันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับผม อ่ามาดูกับกระบะงวด สี่พัน กันบ้างกระบะมิตซูไททัน แคปคันนี้นะ ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้า ความมันเร็วนะครับผมคันนี้เครื่อง สองพันห้า ปี สิบสี่ งวด สี่พัน หนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดคันนี้มิตซูไททันสีเทาแคป เดิมๆนะครับผมคันนี้เกียร์แมนนวลเกียร์กระปุกนั่นเอง เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโล อ่าคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับผม มาดูห้องเครื่องครับห้องเครื่อง อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะคันนี้เป็นดีเซลนะครับผม ความมันเร็วนะครับอ่าห้องเครื่องสวยกิ๊บ ห้องเครื่องโครงสร้างเดิมนะครับผม ไททันคันนี้ราคา สองแสนเก้าพัน บาทผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ไททันแคปกระบะ สี่พัน กว่าบาทเองนะลูกค้า สวยๆแบบนี้ มารีบรีบมาเอาไปเลยนะ อ่ามาดูกับไฮไลท์กันอีกคันหนึ่ง ตัวนี้เป็น อีซู หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด แคปสีเทาเดิมจากโรงงาน สวยๆเลยนะครับผมคันนี้ผมบอกว่าสวยๆเลยคันนี้ อ่าคันนี้ครับภายในนะครับเป็นโทนสีดำนะคันนี้ โทนสีดำเบาะ ผ้ากำมะหยี่ สีดำนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล เกียร์หกสปีดนะคันนี้ได้เกียร์หกสปีด ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคา ราคาเล้ามากเลยครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด คันนี้ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับลูกค้า งวด เจ็ดพัน เองนะครับผม แปดสิบสี่ งวด ออกรถกับผมนี่ฟรีดาวน์ต่อทุกคันแน่นอนนะครับผม คันนี้นะครับ ปี สิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ออกรถฟรีดาวน์ อ่า มาดูรีโวคันนี้ รีโว Z Edition ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ อ่า Z Edition ปี สิบเก้า นะคันนี้ สีเทาเดิมๆ สวยๆเลยจากโรงงานนะครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สีเทานะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ลูกค้าปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รีโวคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะ มีฟังก์ชันพวงมาลัยให้เรียบร้อย เป็นตัว E นะคันนี้ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับผมกระจกไฟฟ้า เหมือนเดิมนะครับผม เปิดแคปได้ รีโว ปี สิบเก้า คันนี้ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับลูกค้า ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท รถใหม่ๆเลย ห้องเครื่องเดิมกิ๊บ สีเดิมจากโรงงาน น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับผมคันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มแน่ๆ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด สำหรับ รีโว สีเทาคันนี้ปี สองพันสิบเก้า Z Edition ครับ อ่าครับมาดู Z Edition อีกคันหนึ่งกันบ้างนะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นสีเทา เขาเรียกเทาอะไร เทา เทาเข้มๆหน่อยนะครับ สีเทาเข้มๆหน่อย คันนี้นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท รีโว เปิดแคปได้เหมือนกันคันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้จะมีจอ Android จากโรงงานมาให้นะ เกียร์ หก สปีดนะครับผม อ่า คันนี้เลขไมล์ ดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเองนะ ลูกค้า ไมล์น้อยอยู่นะ รถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ สวยๆ เปิดแคปได้ รับประกันโครงสร้างแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่ออะไรทั้งสิ้นแน่นอน อ่า ครับ ห้องเครื่องสวยๆเลย ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน หนึ่งร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดสำหรับรีโวคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาครับ อ่ามาดู Isuzu All New ยกสูงกันบ้าง ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ อันนี้ลงแม็กให้นะ ตัวนี้ลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ เป็น Isuzu สีขาว หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวสูงนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวสูงสีขาวด้วย สีตลาดเขาเลยสีขาว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญานะ แปดสิบสี่ งวด อ่า ภายในครับ เป็นสีดำเบาะหุ้ม หนังแดงมาให้แล้ว อ่า ใช้งานยาวๆ เกียร์หกสปีด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กว่ากิโล อ่า เปิดแคปได้นะ ตัวยกสูงเปิดแคปได้ สวยๆเลยนะครับผม สีขาวเดิมๆจากโรงงานรถยังใหม่อยู่ อ่าครับ มาดูห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องก็น็อตยังไม่ได้ถอดเหมือนเดิมนะครับผม โครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันแน่นอนครับผม อ่า ติ๊กเกอร์มอกอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับผม รับประกันโครงสร้างทุกคันนะในเต็นท์ผม อ่าครับ คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดสำหรับ Isuzu All New ตัวสูงสีขาวคันนี้ อ่า มาดูกับ All New สี่ประตูคันนี้บ้างนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน สี่ประตูเครื่อง สามพัน นะครับผม อ่า ตัวนี้สีเทาๆเดิมๆจากโรงงาน เครื่อง สามพัน นะคันนี้ คันนี้เป็นสี่ประตูเครื่อง สามพัน เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะ เป็นตัวท็อปของรุ่นเขานะ ของเกียร์ธรรมดาคันนี้ สี่ประตูตัวยกสูง ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบาะหนังสีน้ำตาล สีกาแฟครับ อ่า เบาะหนังสีกาแฟ เกียร์ห้าสปีด แอร์ดิจิตอล มีจอ มีเนวิให้เรียบร้อย แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเองนะครับผม ไมล์น้อยมากเลยสี่ประตูคันนี้ ใครได้ไปคุ้มสุดๆ คันนี้ครับราคาผมตั้งไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า สี่ประตูยกสูงปี สองพันสิบสาม ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สามพัน คันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ งวด คันนี้นะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ งวดนะ อีซูซุคันนี้ อ่าครับ ไปดูคันต่อมาครับ ต่อไป ต่อไป คันต่อไปครับ
คันต่อไปอ่าคันต่อไปครับ Isuzu All New เหมือนกันนะครับผม
อ่า อีซูซุ All New คันนี้ เป็นตัวแคปยกสูงนะครับ แซด วี จี เอส นะคันนี้ เป็น แซด วี จี เอส ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ แคปเปิดได้เหมือนกันนะ แคปเปิดได้เหมือนกัน ครับเปิดได้นะครับผมสีเทา ปีสองพันสิบห้าราคา ผมตั้งไว้ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับคันนี้ได้ตัวยกสูงด้วยราคาก็ไม่แพงนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวด ปีสองพันสิบห้าตัว แซด วี จี เอส คันนี้ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผม อ่ามาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องครับเครื่อง สองพันห้าร้อย แซด วี จี เอส นะครับห้องเครื่องก็เดิมกริบเหมือนกันนะครับรถสวยนะครับผม อ่าเพจไม่เคยแกะแน่นอน มอกอติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบครับ อ่าครับคันนี้ Isuzu All New D-Max ตัวสูงคันนี้ปี สองพันสิบห้า ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวด ได้แม็กเรียบร้อยแล้วคันนี้ มาคันต่อไป Isuzu D-Max นะครับผมคันนี้เป็นหน้าข้าวหลามตัด ตัวนี้เป็นแพลตินัม ยกสูงนะตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ฝาเงินเรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับผมอ่าภายในเป็น สีดำนะ เบาะ หนังมีผ้าข้างๆนะกระจกไฟฟ้าเกียร์แมนนวล ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สองสามเก้า งวด ห้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง งวดห้องเครื่องเดิมนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกอะไรอยู่ครบหมดเลย อ่า กระบะ ห้าพัน กว่าบาทถูกๆเลยอ่าอีซูยกสูงคันนี้นะครับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องคอมเร็วแล้วนะ งวด ห้าพัน กว่าบาทเจ็ดสิบสอง งวด อ่าครับมาคันต่อมาครับเป็น มาสด้านะครับผมมาสด้า บี ที ห้าสิบ Pro เครื่อง สองพันสองร้อย นะครับผมสีขาวคันนี้ อ่าคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวด ตัวนี้เกียร์หกสปีดนะ นี่เกียร์หกสปีดครับเปิดได้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรนะ สำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ อ่างวดถูกๆเองนะลูกค้ากระบะ สามพัน กว่าบาทผมก็มีให้รถสวยด้วย อ่าครับห้องเครื่องครับอ่าเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีดีเซล อ่า โลโก้ Mazda ฝากระโปรงอยู่เลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ย เนี่ยของ บี ที อะไรยังอยู่หมดเลย อ่าครับ บี ที คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวดเครื่อง สองพันสองร้อย ราคาหนึ่งแปดเก้า อ่าครับเอามาดูรถตีเทิร์นกันบ้างรถตีเทิร์นคันนี้ ขายเป็นเงินสดนะครับผม ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มิตซูไททันปี สองพันสิบสี่ ตอนเดียวคันนี้แก๊ส ซี เอ็น จี เครื่องเบนซินนะลูกค้ารถตีเทิร์น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ติดแก๊สเรียบร้อยลงเล่มเรียบร้อย ตรวจแก๊สเรียบร้อยภาษีขาดปีหน้า ขาดปีหกแปดนะภาษีคันนี้ หกแปดเดือนสิงหาเลยนะลูกค้า แก๊สต่อให้เรียบร้อย ภาษีต่อให้เรียบร้อย เอาไปใช้งานกันยาวๆ คันนี้ใช้งานกันยาวๆเลยคันนี้ คันนี้ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ เอาไปค้าขายเอาไปทำซื้อของวิ่งของส่งของได้หมดนะประหยัดนะครับ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี ด้วย อ่า แก๊สประหยัดประหยัดมากเลย อ่า เป็นเครื่องเบนซินนะ สองพันสี่ นะครับผม ขายตามสภาพนะ ผมโอนให้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมโอนให้เอง อ่าครับ วันนี้ที่ผมพาไปชมรถนะครับ ในเต็นท์ปรีชาเจริญยนต์สาขาวารินชำราบวันนี้นะครับผมออกรถกับผมฟรีดาวน์นะครับ ผมฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันภัย ฟรีส่งรถนะครับผมฟรีทุกอย่างออกรถกับผมฟรีดาวน์ก็คือฟรีทุกอย่างสำหรับผมนะ อ่า เต็นท์รถวันนี้ผมพามาชมก็ถ้าสนใจคันไหนลูกค้าก็สามารถติดต่อมาที่เพจปรีชาเจริญยนต์จังหวัดอุบลราชธานีหรือทักมาสอบถาม หารถหาราคาหางวด ตามใจที่ลูกค้าต้องการก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผมปรีชาเจริญยนต์สาขาวารินยินดีให้บริการนะครับผมครับ สวัสดีครับ